เด็กๆแยกย้ายกันกลับบ้านได้ละ
หนูอยากเก่งเหมือนพี่รัตนาจัง เมื่อไหร่จะได้รำออกงานแบบพี่รัตนามั่งคะ เราจะตั้งใจซ้อม เพื่อหาเงินมาเลี้ยงครอบครัวเหมือนพี่รัตนาค่ะ
จ้าจ้าเด็กๆแยกย้ายกันกลับบ้านเถอะ
ขอโทษนะครับ พอดีผมกำลังรวบรวมข้อมูลเรื่องของพญานาค ที่ว่ากันว่าพบร่องรอยแถวเนี้ย พวกพี่พอจะให้ข้อมูลผมได้ไหมครับ
โอ้ยน้องอ่ะมาถูกคนแล้วแหละ พวกพี่นะ รู้ดีที่สุด เรื่องของในหมู่บ้านนะคะ รู้หมดทุกเรื่อง เนี่ยวันก่อนอ่ะ ท่านก็มาเลยรอบวัดไปหมดเลยนะ เต็มไปหมดเลย แล้วยังมาเลยที่รถพี่ เนี่ยถูกหวยด้วยนะเธอ ดูสิ
ใช่
เนี่ย
แล้วถ้ามันไม่ใช่พญานาคจริงๆล่ะครับ
เอาน้องจริงไม่จริงมันขึ้นอยู่กับความศรัทธา น้องเคยทำแล้วสบายใจไหมทำแล้วสบายใจถึงมันพิสูจน์ไม่ได้แต่เราสบายใจนะ
แล้วถ้ามีคนเอาเรื่องนี้ไปหลอกให้คนงมงายครับ
พี่ว่านะ เดี๋ยวพ่อปู่ก็ลงโทษพวกมันเองอะ
ใช่พ่อปู่ก็ลงโทษถูกต้อง ถือพ่อปู่ลงโทษ
ป้า ป้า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  สิ้นเดือนเนี้ยป้าต้องจ่ายค่าเช่าบ้านฉันนะ ถ้าป้าไม่จ่ายเตรียมตัวพาลูกๆหลานๆย้ายออกเลย เพราะเดี๋ยวจะมีคนใหม่เข้ามาอยู่
เออจ้ะจ้ะสิ้นเดือนนี้ฉันจะจัดการนะ เดี๋ยวลูกรัตนาก็ ส่งมาให้เรียบร้อยแล้วจ้า
ขอให้มันได้เถอะป้า ร้อนเสียเวลา
ยายจ๋า เจ้าป้าเจ้าของบ้านเขาจะมาไล่เราออกเหรอคะ
ใช่ ถ้าสิ้นเดือนนี้พวกเราหาไม่ได้ เราคงต้องย้ายออกกันจริง
เออ พวกเองเนี่ยเป็นเด็กนะ ไม่รู้เรื่องอะไรหรอกช่วยอะไรยายก็ไม่ได้ นอกจากว่าพ่อของเอง ที่เอาพวกเองเนี่ยมาให้ยายเลี้ยงเนี่ย ที่จะช่วยยายได้
จริงเหรอยาย ถ้าพ่อหนูโทรมาหนูจะให้พ่อช่วยโอนให้ยายนะจ๊ะ
เออ
ป้า ป้าจ๋า ฉันมีเรื่องจะเมาส์จ้ะป้า วันนี้นะมีชาวบ้านเขาลือกันนะคะมีเห็นเด็กสองคนตัวเล็กตัวใหญ่เนี่ยชอบเดินตามรัตนาป้า หายแวบไปแวบมาเนี่ยป้า
เดี๋ยวนางแหวว ค่อยๆพูดค่อยๆจาเล่าใหม่โอ้ยฟังไม่รู้เรื่อง
โอ้ป้าคะคนอื่นเขาเห็นหลายคนจนไม่กล้าพูดกับป้าวันนี้หนูเลยมาบอกป้าละค่ะ
นี่จะเป็นแพรไหม
ป้าใช่ลูกของป้าไหมอะเมื่อ30 ปีก่อนนู่นน่ะ
ใช่ ต้องเป็นเขาสองคนนั่นแหละ ที่ไม่ยอมไปผุดไปเกิดสักทีนึง ข้าน่ะผิดเอง ที่ดูแลลูกสองคนไม่ดี มันถึงได้มีอันเป็นไป
โธ่ป้าอย่าถือโทษโกรธตัวเองเลย ถือว่าเป็นเวรเป็นกรรมนะคะป้า ป้า
มาลูกแม่
สงสารแม่กับน้องจัง เมื่อไหร่ วงเวรวงกรรมจะหายไปสักที
ข้าบอกให้เจ้าบำเพ็ญเพียร ถ้าเป็นแบบนี้ไม่ต่างอะไรเลยกับพญามารนะแพรไหม
ฉันไม่อยากเป็นแบบนี้เลยจริงๆ
แพรไหม เจ้าคือผู้ถูกเลือกแล้ว หากเจ้ายังหักห้ามตัวเองไม่ได้ พ่อปู่ คงต้องขังเจ้าแล้ว
แม้แต่คนเดือดร้อนก็ไม่ให้ช่วยหรอคะ
สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม